อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ละสาแลแมนะคะ เรียกน้องฝ้ายก็ได้ค่ะ ตัวน้องฝ้ายยังเป็นพยาบาลอยู่ค่ะ เห็นว่าเป็นนักกีฬาค่ะ แข็งแรงไหมคะนักกีฬา บ้าโย เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล เวลาเราเป็นนักกีฬาเราจะมีฉายแววตั้งแต่ประถม เพราะฉะนั้นเราก็จะกระโดดตบตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม จนจนถึงวิทยาลัย จนถึงทำงาน พอเราออกจากงาน พอเขารู้ว่าเราเป็นนักกีฬา เขาจะเชิญให้เราเป็นนักกีฬาของโรงพยาบาล เป็นทุกปีแล้วเป็นมือตบ แล้วก็เป็นตัวเก็บคะแนน เล่นไม่ค่อยเก่งแต่ลงสนามแล้วได้คะแนนอ่ะ เข้าใจไหมมุกนี้นะคะ ก็เลยต้องเป็นนักกีฬาแล้วเข่าสึกอะค่ะ ท่านผอ.เตรียมห้องพิเศษให้ยามิละหนึ่งห้องหลังจากแข่งเสร็จ เพราะว่าเข่าจะบวมค่ะ แล้วก็เอ๊ะ อะไรนะ รางวัลเต็มไปหมดเลยแต่เข่าเราบวมเอาไหม ไม่เอาเนาะ ต้องไปหาอาจารย์หมอ หมออะไรคะเข่า หมอกระดูก เวลาอาจารย์หมอกระดูกให้ยา มันจะได้มาอีกหนึ่งโรค โรคกระเพาะ เพราะมันจะกัดกระเพาะ แล้วยารักษาโรคกระเพาะเป็นอะไร จะเป็นอะไรต่อพวกเราทราบไหม เป็นพิษต่อไตนะ ถ้าใครกินโอมิพราโซลน่ะ ทีนี้แหละเราจะมาเป็นแพ็ค เป็นอันแรก เป็นอันที่สอง คราวหลังเราจะมาเป็นแพ็กเกจ ตอนนี้ใครแบบกินแล้วมันแบบไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ไปหาอาหารเสริมหมดเลย เพราะเราเป็นพยาบาลเรามีความรู้มากเลย แต่ยาน้ำสีดำๆไม่ได้อยู่ในหัวนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยค่ะ แต่ว่าคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็เป็นสมาชิก เจ ซี แล้วก็เราก็ยังไม่สนใจ เข้าใจคำว่าลูกที่แบบว่า เออ เราเป็นพยาบาลแล้วแบบว่าจะให้เราขายปุ๋ยขายยาโบราณมันเป็นไปไม่ได้ไง แม่ก็เลยบอกว่าไหนลูกลองกิน คือข้อ ข้อเข่าน้องฝ้ายงอไม่ได้อะค่ะ งอไม่ได้อะ ละหมาดไม่ได้นี่เรื่องใหญ่เนาะ มันก้มแล้วมันซูยุดแล้วมันรอเกาะไม่ได้อะค่ะ ก็เป็นปัญหาชีวิตเราไง เอ๊ะลองสักหน่อยดีไหม ลองดูดีไหม เออ ก็ลองกินดูเนาะ เอ่อ ด้วยความที่ว่าเป็นนักกีฬากินทีเดียวอึกไม่ได้นะ กินแบบอึกทีเดียวแก้วหนึ่งไม่ได้นะพวกเรา มันเป็นสมุนไพรแต่มันมีฤทธิ์เป็นยา มันร้อน ร้อนมากเลย ร้อนเหงื่อแตกเว้ย อะไรนี่สมุนไพรอะไรแบบยังไงเนาะ ก็เลยค่อยๆศึกษา ก็กินอ๋อเขาให้เริ่มทีละห้าซีซี ไม่ใช่ละห้าแก้ว ไม่ใช่ มัน มันเหมือนยาน้ำสตรีเบลโลเลยอะ อร่อย <laughs> โอ้ก็เลยกินไม่ได้นะ มันมีฤทธิ์เป็นยา พวกเราเห็นไหมคะว่าขึ้นทะเบียนยา เพราะฉะนั้นก็กิน กิน กินจน อ่ะ ทำไมมันงอได้อะ เฮ้ย ตบมือให้หยงเหิงพวกเรา แม่ค่ะ คุณแม่แกเป็นนักขาย แกขาย แกขายปุ๋ยกับหยงเหิง แกใส่ท้ายกระบะแกค่ะ แล้วแกจะกินชาเย็นวันละถุง แกมีเพื่อนเป็นเพื่อนสนิท ขายน้ำอะค่ะ ชาเย็นเขาอร่อยที่สุดในสามโลก ต้องกินทุกวัน ห้ามไม่ฟัง ชาเย็น พวกเราทราบไหมคะในชาเย็นมีอะไร แล้วก็ เออเป็น trans fat เป็นไขมันเลว หนูก็บอกแม่อย่ากินนะ อย่ากินอะไรเงี้ย ไม่กินไม่กิน แกเป็น stroke ใส่หนูอ่ะ พยาบาลมีคุณแม่เป็น stroke เรารู้วิธีการที่ที่คนไข้เป็น stroke เราจะต้องรีบพาไปหาหมอไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ นาที สาม ชั่วโมง ดิฉันเห็นอาการแม่ปั๊บแม่เราไปโรงพยาบาลกันเถอะ เดินไปอ่ะ แล้วค่อยๆมือตกใน อี อาร์ จนเป็น stroke ซี ที ไม่เจอ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะมันไปอุดเส้นเล็กเล็กเล็ก เส้นผมของเรา เส้นผมของเราเนี่ยค่ะ เลือดอะหลอดเลือดในสมองเล็กกว่าเส้นผมอะ มันจะอุดเส้นไหนอะก็ไม่ห่วงเท่าในสมองนะ แต่ของคุณแม่เส้นเล็กๆทั้งหัว แล้วมันมีปัญหาตรงที่เวลาเป็นสโตรกเราจะต้องได้ยาตัวหนึ่งชื่อ อาร์ ที พี เอ ถ้าใครเป็นสโตรกแล้วถ้าคุณหมออนุญาตให้ฉีดยาตัวนี้ หลังจากที่มือเดี้ยงแขนขาอ่อนแรงนะ พอได้ยาตัวนี้ปุ๊บเตะปิ๊บดังเลยอ่ะ หนูก็มีคนไข้ที่ได้รับ อาร์ ที พี เอ ที่เป็นสโตรกค่ะ เดินได้เลย แต่ของคุณแม่โชคร้ายที่ไม่สามารถรับยาได้ เพราะเส้นเลือดมันเล็กเกินไป ถ้าให้ยาตัวนั้นระเบิด หลอดเลือดจะแตก คุณแม่ก็เลยกลายเป็นสโตรก หนูเตรียมตัวดูแลคนไข้ติดเตียงทันทีซื้อเซ็ตหมดเลย ตั้งแต่เตียง bedpan ผ้า อะไรนะแพมเพิร์สเป็นเดือนเลยค่ะ เพราะว่าแย่แล้วทั้งหัวน่ะ ทำไงดี ทำ ทำทุกอย่างกายภาพใช่ไหมคะ ก็นอนโรงพยาบาลเขาเรียกว่า snap เรามีโอกาสอ่ะ ขอ snap เลย ขอ snap กลับบ้านขอนอน snap ขอนอน บวกกับแม่ แม่กินโยงเหิงนะ กินจัดเต็มเลยค่ะ ข้างๆห้อง แม่ของเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นสโตรกเหมือนแม่เลย ทีนี้เขาก็ไม่ได้กินโยงเหิง แต่คุณแม่กิน ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ คุณแม่เดินได้ตบมือให้โยงเหิงค่ะ